รั้ง จึงเป็นที่โปรดปรานพระทัยของพระเจ้านันทบุรี จึงได้คิดอุบายวางแผนลอบปลงพระชนพระนเรศวร ครั้นเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงเดินทางไปถึงเมืองแกลงได้ทราบข่าวการลอบปลงพระชนของพระมหาอุปราชก็สร้างความไม่พอพระทัยให้พระองค์เป็นอันมากจึงทรงประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นตรงต่อกรุงหงสาวดีอีกต่อไปซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด
สิบห้าปี ที่กรุงศรีอยุธยาต้องตกเป็นเมืองขึ้นของหงสา สิบห้าปี ที่ต้องถูกลิดรอนอิสรภาพความเป็นไทย สิบห้าปี ที่ต้องคอยทำทุกสิ่งทุกอย่างที่หงสาสั่งมา ข้าแต่เทพพยดาฟ้าดินทั้งหลาย จงเป็นทิพยาน ด้วยพระเจ้าหงสาวดีมิได้ครองสุจริตมิตรภาพ ประพฤติทางทุจริตคิดจะทำพยันตรายต่อเรา นับแต่นี้ไปเบื้องหน้า กรุงศรีอโยธยา และกรุงหงสาวดี ขาดจากกัน ตราบเท่ากาลปาวสาน
จงมองดูแผ่นดิน ที่แตกระแหงแยกออกเป็นสาม เลือดที่รินหลั่งจากกาย น้ำตาจากดวงตาบรรพชน ที่เฝ้ามองอยู่บนฟากฟ้า ยังไม่อาจประสานรอยแตกระแหงนี้ได้ พระองค์จะหลั่งน้ำลงสู่แผ่นดิน ด้วยสุวรรณพิงคาร หมายประกาศแก่เทพยดาฟ้าดิน ว่าพระองค์ และเรานักรบกู้แผ่นดินทั้งหลาย หมายมั่นจะรักษาไว้ ซึ่งเอกราชแห่งปฐพีแห่งนี้ จากนี้ จวบชั่วอนันตกาล